สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆนะครับนานาอาพี่น้องทุกท่านในช่องทาง YouTube นะครับ คลิปนี้ก็มาพบกับแนวทางนะครับฮานอยโค้งสุดท้ายนะครับเป็นแนวทางเลขเด่นตารางนะครับ งวดประจำวันที่ 5 ธันวาคม 2566 นะครับมัดรวม4นอยนะครับผม วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันดีนะครับเป็นวันพ่อนะครับผมเนาะเป็นวันพ่อแห่งชาตินะครับพี่ๆก็ท่านใดที่ยังไม่ไปบอกรักพ่อนะครับก็อย่าลืมบอกรักพ่อด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ สำหรับแนวทางของเรานะครับแนวทางของเราก็เมื่อวานนี้สายรูดเนี่ยถือว่ามานะครับส่วนสายเจาะนั้นมาแค่รอบเดียวนะครับพี่ๆเนาะต้องขอโทษพี่ๆสมาชิกด้วยนะครับเมื่อวานนี้เหมือนเขาจะ มาตัวเดิมหลายรอบเลยเมื่อวานนี้ อย่าง 41 นะครับ 41 ก็มา 2 รอบ 06 ก็มา 2 รอบนะครับเมื่อวานนี้ ของเรานะครับให้ 3 กับ 4 นะครับพี่ๆเฉพาะกิจนะครับ 37741 นะครับ ก็ เฉพาะกิจไม่แน่ใจว่าในรอบนี้ผมลง ทันหรือเปล่าเนาะนะครับพี่ๆถ้าลงไม่ทันยังไงต้องขอโทษด้วยนะครับรอบนี้อาจจะไม่ทันเนาะ แต่ถ้าของเราก็สายรูดนี้มาในที่ 41 นะครับผม ส่วนรอบพิเศษนะครับ 94106 ของเราก็ใครรูดที่ 4 นะครับพี่ๆใครรูดที่ 4 เข้าไปที่ 41 อีกนะครับ รอบปกติ 694 นะครับ 75 นะครับของเราก็รอบนี้ใครเอา 4 ไปวิ่งไปรูดนะครับเข้าไปที่ 94 นะครับถือว่าสายรูดเนี่ยเดินดีนะครับพี่ๆ3รอบแล้ว ส่วนรอบ VIP นะครับ33506 นะครับ ในรอบนี้นะครับใครเอา 3 ไปวิ่งไปรูดนะครับเข้าไปที่ 35 ตรงๆนะครับเสียดายไม่ได้เน้นไว้ให้นะครับผมเนาะ อันนี้เกือบ3ตัวนะครับอันนี้335เนาะอันนี้345นะครับ เกือบ3ตัวตรงนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับฮานอยโค้งสุดท้ายเลขเด่นตารางเนาะเมื่อวานนี้ ก็ต้องขอโทษสายเจาะด้วยนะครับมาแค่รอบเดียวเองนะครับสายเจาะ ส่วนแนวทางวันนี้นะครับ ก่อนไปรับชมนะครับแอดขอฝากบ้านไว้เช่นเคยนะครับสำหรับบ้านเสี่ยงโชค สำหรับบ้านน้ำเต้าทองนะครับพี่ๆสมาชิกเพื่อนใหม่ อาจจะเพิ่งแวะเข้ามาท่านใดที่ยังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะครับไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะครับก็จะเจอบ้านน้ำเต้าทองนะครับผม ก็เข้าไปทักทายสอบถามกันได้นะครับ สำหรับแนวทางวันนี้นะครับชื่นชอบยังไงแล้วค่อยตามนะครับพี่ๆ เลขตารางวันนี้นะครับผมให้ไปที่เลข 9 เลข 5 เลข 2 เลข 4 เลข 6 เลข 8 นะครับ2 8 4 9 6 5 นะครับ สายวิ่งสายรูดนะครับในโค้งสุดท้าย ผมให้วิ่งไปที่เลข 5 นะครับ สายรูดนะครับให้ไปที่เลข 2 นะครับผม 24 26 28 29 54 56 58 59 นะครับ ตัวเน้นตัวเจาะ ตัวเน้นตัวเจาะก็จะเป็นที่ 56 24 29 58 นะครับ ตัวเน้นตัวเจาะก็จะประมาณนี้นะครับ เลขตารางนะครับก็จะเป็นที่เลข 5 แล้วก็เลข 2 นะครับ ใครที่ชอบจับวินเนาะ วันนี้ขอให้แตก 3 ตัวก็แล้วกันนะครับ เมื่อวานนี้ไม่มาเนาะ 3 ตัวนะครับผม 5 2 4 2 5 6 นะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับฮานอยโค้งสุดท้ายแนวทางเลขเด่นตารางนะครับพี่ๆชื่นชอบยังไงแล้วค่อยตามนะครับ วันนี้ก็ขอให้ ปังๆเฮงๆเนาะขอให้มาตัวเน้นตัวเจาะก็แล้วกันนะครับ ก็อย่าลืมนะครับวันนี้ แนวทางหวยลาวพัฒนาเนาะก็เลื่อนออกผลวันนี้นะครับผมเนาะท่านใดที่ติดตามก็อย่าลืมไปรับชมได้นะครับ เดี๋ยวจะรีบลงให้นะครับสำหรับในโค้งสุดท้าย ส่วนแนวทางเลขธูปนะครับ ผมลงให้แล้วนะครับ ท่านใดยังไม่ไปย้อนรับชมก็ไปย้อนรับชมดูได้นะครับสำหรับแนวทางเลขธูปท้าวเวสสุวรรณในงวดก่อนมา 99 นะครับงวดนี้ก็ลองไปรับชมดูนะครับเผื่อว่าตัวเลขจะโดนใจพี่ๆสมาชิกนะครับสำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ